สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วครับท่าน เมื่อวานได้ บอกไว้ว่าวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การจัด งานวิ่งนะครับ งานวิ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วการจัดงานวิ่งเนี่ยมันใช้เวลาเตรียมการค่อนข้างจะนานนานมากนานมากด้วยนะครับ เมื่อวาน 13 สิงหาคม 2565 ก็ได้ จัดงานวิ่งนะครับ เป็นงานแบบเป็นภายในนะ ภายในโรงเรียน ซึ่งไม่ใหญ่มาก ไม่ได้เปิดโอเพน ไม่ได้เปิดแบบโอเพนที่มันกว้างๆมากนะครับ การเตรียมการเป็นอย่างไร นะเดี๋ยว จะแบ่งปันประสบการณ์แล้วกันนะครับเดี๋ยวไล่ไปตามข้อๆแล้วกัน เรื่องแรกเรื่องของการกำหนดการแข่งขัน นะครับ จริงๆแล้วได้วางแผนไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว แต่พอดีติดสถานการณ์โควิด แล้วก็ถูกระงับไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของเสื้อเรื่องอะไรบางส่วนเนี่ยเราก็ ยังใช้ของเดิมนะครับของเดิมก็เรียนง่ายนะครับ เรื่องง่ายนะครับ กำหนดไว้ ทุกปีเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะเนี่ยจัดที่สวนหลวงร9เมื่อปี 57 นะครับ ครั้งที่2เนี่ย ก็ไปจัดที่ สวนวารีภิรมย์ นะครับในปี 58นะ58แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยจัดที่ อ่างเก็บน้ำบึงหนองบอนก็ติดสวนหลวงนะครับบึงหนองบอน แล้วครั้งที่4ก็กลับมาที่สวนหลวงอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นการจัดภายใน ทั้งหมด นะครับก็จัดในช่วงเดือนสิงหาคม ซึ่งก็จะเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยงกับเรื่องของ สภาพดินฟ้าอากาศค่อนข้างจะเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะจัดหลังจากเดือนตุลานะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วอากาศตอนเช้าๆจะดี นะครับแต่ก็โชคดีเมื่อวานมีพายุเข้าด้วย 11 12 13เนี่ยเขาบอกว่าพายุเข้า นะครับพายุเข้าแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะตอน กลางคืนฝนตกตอนเช้ามาก็อากาศเย็นสบายนะครับก็ผ่านไปด้วยดี นะครับทีนี้มาแชร์เรื่องการเตรียมการ นั่นดีกว่านะครับ นะ เส้นทาง นะครับก็เป็นเส้นทาง ภายในสวนหลวงร9ที่เป็นเส้นทาง ค่อนข้างที่จะเรียกเลยนะ มันมีอยู่แล้วนะครับคือเราไม่ต้องไปสำรวจอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าช่วงเวลา ในการแข่งขันเนี่ยคือใช้6 โมงถึง7 โมงเนี่ย แล้วเป็นวันหยุดด้วยเพราะเนี่ยคนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะที่คนเขาเปิดให้คนมาใช้ก็จะเยอะมาก นะครับเยอะมาก นะเมื่อวานเนี่ยก็ โอ้โหคนออกกำลังกายกับคน งานวิ่งคนยังเยอะกว่าอีกนะครับนี่ผม list ไว้ให้ดูเลยเนี่ยว่ามีต้องพูดยังไงบ้างอ่ะ มาดูเรื่องการวางแผนแล้วกันนะครับการวางแผนอย่างแรกนี่คือเรื่องของสื่อ ก็โรงเรียนเรานะครับ ก็มีครูนะครับครูสอนก็ออกแบบเองทุกอย่างเลยสื่อเรื่องของป้ายแบบนี้ประชาสัมพันธ์บอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับหรือแม้แต่ทำสื่อลงเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ เว็บไซต์โรงเรียน เพื่อประชาสัมพันธ์ผู้ปกครอง แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ให้กับครูประชุมครูประจำชั้น ให้ครูประจำชั้นเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ติดตามนะครับ แล้วก็ทำหนังสือออกเป็นการภายใน เพื่อที่นะครับจะให้ทุกคนได้เข้าร่วม เพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายอยู่ 3 อย่างหลักๆเลยก็คือ เราต้องระบุเรื่องของจุดมุ่งหมายในการจัดเนี่ยให้ชัดเจนเลยนะครับว่าจัดโดยสมาคมผู้ปกครองนะครับนี่คือหน่วยงานที่จัดนะแล้วก็ร่วมกับโรงเรียนนะครับ งานที่ได้เนี่ยเราก็จะเอาทุนเนี่ยมา เพื่อที่จะบริหารจัดการนะครับเรื่องของด้านอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อมโดยจะทำเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ ซึ่งกำหนดไว้เนี่ยก็จะเป็นที่อาคารใดอาคารหนึ่งนะครับอาคารใดอาคารหนึ่งนะครับ ออกแบบเหรียญก็ใช้ทีมงานครูออกแบบเหรียญเองเลย แล้วก็ให้ประสานกับร้าน ซึ่งปกติแล้วเขาวางแผนกัน 1 ปีนะครับ 1 ปี เรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องเสื้อเรื่องเหรียญแต่ทีเนี้ยเปิดเทอมมาปุ๊บพฤษภาคม 16 พฤษภาเนี่ยเราก็วางแผนเลย แล้วก็สิงหาเราจองที่ได้นะครับ จองเพราะว่าเขาเริ่มให้เปิดงานวิ่งแล้ว จองที่ได้ที่สวนหลวงร9ก็เลยจัดเลย มีเวลาเตรียมการเวลาดำเนินการเนี่ยแค่ 2 เดือนครึ่ง โอ้โหทรหดมากนะครับทรหดมาก ไหนจะหาคนสตาฟไหนจะหาผู้เข้าร่วมเนี่ยผู้เข้าร่วมเนี่ยมันเป็นภายในแล้วน่าจะง่ายหน่อยผู้เข้าร่วมหรือแม้แต่เรื่องของปัจจัยต่างๆ การเตรียมการนะครับประสานงานส่วนหลวงนะครับ เสื้อโอเคก็มีอยู่แล้วนะครับเสื้อนะครับ เรื่องของการจัดเตรียมสถานที่นะครับโอ้โหใช้คนงานโรงเรียนทำทั้งหมดนะครับ เอานั่งร้านไม่มีใช่ไหมนะครับนั่งร้านไม่มีแล้วก็ไปเช่านั่งร้านมานะครับ ซึ่งค่าเช่านั่งร้านเนี่ยก็ค่าประกันเนี่ยอันละ7อันละ500นะ <laughs> ไม่รู้ที่อื่นเป็นไงอันละ500แต่ว่าค่าเช่าเนี่ยวันละ 20 บาทนะครับแล้วก็เอาละหนึ่งงาน 2 วันก็ 600นะครับใช้15 ชิ้นก็คือใช้เป็นแผงโครงเรียกว่าโครง start finish อันหนึ่งแล้วก็แผงโครงด้านฉากด้านหลังเนี่ย backdrop ของเวทีอันหนึ่งส่วนเวทีเนี่ยเราก็นะครับเราก็ เอาของโรงเรียนไปถอดของโรงเรียนไปทั้งหมดเลย นะครับ หลังจากนั้น นะเต็นท์ ที่เป็นเต็นท์กองอำนวยการบ้างเต็นท์อะไรบ้างเนี่ยเราก็ใช้ของ ขอกับ คือเรียกว่าใช้ผู้ที่รู้จักนะครับเป็นเรื่องของสนับสนุน นะครับสนับสนุน บอกชื่อเลยขอบคุณเต็นท์ศรีบุรพานะครับเฮียเต็นท์ศรีบุรพา มอบเต็นท์ใหญ่มาให้ หนึ่งหลังใหญ่แล้วก็เต็นท์เล็กอีกนะครับเต็นท์เล็กอีก3หลังนะครับใช้เป็นเต็นท์กองอำนวยการแล้วก็เต็นท์แจกอาหารโอ้สวยเลยสวยดูเลยนะครับ ศรีบุรพาผ้าใบนะครับสนับสนุนเฮียด้วย <laughs> นะครับส่วนเรื่องอาหารนะครับอาหารเนี่ยก็ อาหาร ก่อนแข่ง เราก็ ขอสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์แล้วก็ทางเราจัดเองมีโอวัลตินมีน้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้ก็ทำมาจากโรงเรียนเลยแล้วขนไปวางตอนเช้า สวนหลวงเนี่ยเปิด 4:30 แล้วเราวิ่ง6 โมงเพราะฉะนั้นเวลาเตรียมการค่อนข้างจะสั้นมากเพราะเนี่ยทุกอย่างต้องพร้อมหมดพอประตูเปิด4 โมงตี 5 ตี 4:30ปุ๊บเข้าไปวางเสร็จปุ๊บจัดการเลย นะครับโอ้โหกระชั้นมากมีเวลา1 ชั่วโมงครึ่งในการจัดการแล้ว นะครับ แล้วก็อาหารหลังแข่ง อาหารหลังแข่ง อาหารหลังแข่งก็ใช้ของโรงเรียนอีกนะครับว่าทางโรงเรียนก็ผู้อำนวยการก็ทำเป็น มี ข้าวเหนียวหมูทำเป็นแพ็คเซตเป็นเซตไปเลยให้อย่างสวยงาม เซตหมู นะครับ นะฮะเป็นหมูแล้วก็อะไรอีกนะ มีผลไม้เนี่ยเช่นหนึ่งนะครับเพราะว่าทางสวนหลวงเนี่ยเขากำหนดว่า ไม่ให้มาทำที่นี่นะให้ทำเป็นเซตนะครับเราติดต่อก็ติดต่ออยู่2ที่นะครับก็คือ ทำหนังสือไปที่ มูลนิธิสวนหลวงร.9นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาหนังสือเนี่ยส่งมาให้กทมที่สำนักกทม นะครับตรงบริเวณประตู4นะครับเขาก็จะ ประสานเราเราก็ต้องทำอะไรบ้างทำแบบฟอร์มเรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดงานเส้นทางการจัดงานแผนผังการจัดงานนะครับแล้วก็ป้ายประชาสัมพันธ์เสื้อสตาฟ เสื้อสตาฟเสื้ออะไรอีก เสื้อสตาฟเสื้อผู้วิ่งนะผู้แข่งต้องบอกเขาไปหมดเลยว่าเพราะว่าเขาจะได้แจ้งกับ หน่วยงานที่อยู่ ในสวนนั้นนะครับให้ช่วยดูแลเราด้วยนะครับ โอเคนะครับอาหารก่อนวิ่งอาหารหลังวิ่งเนาะ พิธีการโอ้พิธีการเนี่ยเราก็กำหนดเองนะครับเชิญประธานก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ แล้วก็พิธีกรก็ใช้ครูเราเองนะครับสองคนนะครับเสร็จเลยจบเลยพิธีกรเรียบร้อย การจับเวลานะครับเรากำหนดไว้ 3 ระยะนะครับก็คือ 3.5 แบบ Family นะครับพ่อแม่ลูกหรือพ่อกับลูกแม่กับลูกนะครับหรือ 4 คน 6 คนก็ได้วิ่ง 3.5 เดินวิ่ง 3.5 นะครับเข้าสู่ที่ใจพร้อมกันเราถึงจะให้เหรียญโอ้ไม่ใช่ถึงให้อันดับนะครับเหรียญรางวัลเนี่ยเราให้เยอะนะให้ถ้วยใบใหญ่เลยนะครับ1ถึง10นะครับ1ถึง10นะครับการจับเวลาเราก็ใช้ในการจับเวลาแค่ระยะ 3 กิโลกับ 5 กิโลซึ่งก็แบ่งเป็นประถมนะครับรุ่นประถมคือต่ำกว่า 12 ปี รุ่นมัธยมก็ต่ำกว่า 18 ปี แล้วก็ผู้ปกครองบุคคลทั่วไปเนี่ยก็มีค่อนข้างจะน้อยนะ5กับ 10 กิโลนะครับอยู่2ระยะแล้วก็ 4 ประเภทแยกชายหญิงนะครับชายหญิงนะครับการ checkpoint ทีเนี้ยการกำหนดจุดนะครับ staff ทุกคนเนี่ยเราก็กำหนดจุดน้ำไว้ 2 จุดนะครับแล้วก็มีจุด checkpoint ก็ใช้ทีมงานคุณครูนะครับคุณครูแล้วก็นักเรียนไปช่วยนะครับ bib ต่อไป bib วางแผนการทำ bib ต้องทำในล่วงหน้า bib เราทำนี่คือเรื่องส่วนที่ต้องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด bib เนี่ยก็โทรหาระเรียกว่าใครนะเอ่ยชื่อได้นะอีเวนต์คนที่จัดงานอีเวนต์วันหนึ่งนะครับคิดว่าอะไร organize นะครับให้ทำให้หน่อย แต่เราออกแบบส่งให้เขานะแล้วก็ทำให้เร็วมากตอนแรกสั่งไป 650 นะครับบวก VIP อีก 50 VIP ก็ได้ประมาณ 10 กว่าคนนะครับก็เหลือเพียบเลย ส่วนอะไรนะส่วนของทั่วไปเนี่ยก็ 650เนี่ยก็เลยมาเป็น 700 กว่าๆนะครับก็เหลือนิดนึงนะครับก็โอเคนะครับไม่โอเคมากเลยก็ได้ยอดทั้งหมดเกือบเกือบ700 คนนะครับ bib ก็ชิ้นละ 8 บาทนะครับรวมเข็มกลัดมาพร้อมเลยนะออกแบบเองเราออกแบบเองแล้วส่งเป็นไฟล์ AI แล้วส่งให้ร้านร้านเป็นให้เลยวัน 2 วันเสร็จเลยเร็วมากนะครับเร็วมากนะฮะก็ bib ไม่ได้ทำเป็นแบ่งรุ่นอายุแล้วก็ใช้การโน้ตการเขียนข้างในเอาเป็นช่องเป็นช่องแล้วติ๊กเอาค่อนข้างจะดูยากนะครับเดี๋ยวเป็นประสบการณ์เราแล้วกันเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราคงโอกาสหน้าเนี่ยคงจะทำอย่างอื่นนะทำให้มันใหญ่กว่านี้นะครับเอาต่อไปนะครับเรื่องห้องน้ำห้องน้ำนี่ในเราส่วนร9เนี่ยเขาเรียกว่ามีเอกชนมาสัมปทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจ่ายค่าห้องน้ำให้กับเอกชนเนี่ยนะครับก็วันงานเนี่ยตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจนถึงเขาให้ถึงบ่ายโมงเขาจะให้ทีมงานของเราเนี่ยนะครับใช้ได้นะครับแต่จริงๆงานเรามีแค่ 2 ชั่วโมงแต่งั้นก็จับเก็บจับกวาดเนี่ยก็กี่ ก็1,100นะครับ1,100แล้วก็เขาอนุโลมให้ทุกจุดเนี่ย ใครที่ใส่เสื้อ staff กับเสื้อทีมงาน เสื้อ staff กับเสื้อนักวิ่งเนี่ยก็จะให้เข้าฟรีซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะเก็บคนละ3 บาทนะครับ3 บาทวันนั้นก็เหมาจ่ายไปเลยนะครับ1,100นะครับ การเก็บขยะอันนี้ก็ติดต่อกับกทมนะครับที่สำนักกทมที่อยู่ตรงนั้นนะครับคุณเอก ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวติดต่อเองเนาะไม่เอ่ยชื่อนะครับก็ เรามีน้ำ2จุดมีที่อีกจุดหนึ่งก็ใช้รถขยะนะครับ1คันเดี๋ยวพอเสร็จงานปุ๊บเขาก็เคลียร์ให้เรา นะครับเคลียร์ให้เราเลยนะครับ รู้สึกว่าจะพันนั่นแหละนะ1,800นะ1,800รถ1คัน300คนอีก6คนขับอีก1คนอีก300แล้วก็คนเก็บอีก น่าจะ4คนมั้งหรือ5คนนะครับก็คือ 1,800 คือ6 38 6คนนะครับเบ็ดเสร็จ6คนรถคันหนึ่งคน5คน นะครับ นี่คือเรื่องงานเก็บขยะนะครับส่วนเรื่องของการ ทำการจัดงานภายใต้มาตรการของ โควิดนะครับเราก็ให้ผู้เข้าร่วมและก็ทีมงานเนี่ยส่งผล ATK เนี่ยก่อนวันงานเนี่ยนะครับ1วันก่อสร้างอยู่ในไลน์กลุ่มเลยแล้วก็ส่งมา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 จะได้ไม่ต้องวุ่นวายหน้างานนะครับไม่มีการรับ bib ก่อนหน้างาน bib เนี่ยนะครับเราแพ็ค แล้วก็แจกขึ้นตามชั้นเรียน เลยนะครับแล้วเด็กๆก็เอาไปจัดการเรียบร้อย ผูกกับเสื้อแล้วเช้ามาก็ มาที่หน้างานเลยนะครับส่วน ผู้ปกครองคนอื่นที่รับไม่ได้เขาก็ มารับหน้างานซึ่งก็มีไม่กี่คนนะครับ หน้างานแล้วก็เปิดลงทะเบียนสำหรับ VIP เพราะว่า VIP 10 คนที่มาร่วมเนี่ยยังไม่ลงระยะเราก็โน้ตไปเลยว่าจะลงระยะเท่าไหร่เพราะว่า วันนั้นเนี่ยเขาสามารถเลือกได้ว่าจะลงระยะเท่าไหร่5หรือ10กิโลเพราะว่าถ้ามีผล เข้าลำดับเนี่ยเราก็จะให้ถ้วยรางวัลด้วยนะครับถ้วยรางวัลด้วยนะครับ โอเคนะลงทะเบียนก็เปลี่ยนระยะได้นะครับ เปลี่ยนระยะได้ก็ลงทะเบียนเปลี่ยนระยะได้นะครับแล้วสมัครหน้างานได้ด้วยไม่แน่ใจวันนั้นมีเท่าไหร่นะครับ เรื่องของการจัด ดำเนินการ นะครับ เนื่องจากเป็นงานภายในเพราะเนี่ยเราให้ครูคนหนึ่งเนี่ยขี่จักรยานนำคนแรกนะเพื่อไม่ให้หลงเส้นทางแต่สรุปแล้ว <laughs> หลายคนหลงนะครับหลายคนหลงแต่เราก็ทำแผนที่ให้นะทำแผนที่ให้ชัดเจนมากเลยแต่ว่าคงไม่ชินทางฮะแล้วก็วันงานเนี่ย วิ่งมาเหนื่อยๆแล้วเขามองเห็นเวทีแล้วเขาวิ่งลัดมาเลยไม่ไปตามเส้นทางของเรานะครับผ่านจุด checkpoint แล้วแต่ว่าไม่ตามเส้นทางของเราก็ตามนั้นแหละครับก็ เพิ่ม คิดอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเพิ่มคนตามจุด เพราะว่าที่สวนหลวงเนี่ย มีทางแยกค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เยอะมาก ลำพังแล้วเนี่ยเรา วางคนไว้แค่ที่จุดน้ำกับจุดที่เป็นจุดทางเลี้ยวใหญ่ๆแต่ทางเลี้ยวย่อยเราไม่ได้วางไว้ เพราะเนี่ยเขาเลยมาทางเลี้ยวย่อย นะครับมาทางย่อยนะครับ นะก็เป็นประสบการณ์แล้วกัน คงจะได้เยอะกว่านี้นะครับ pacer ไม่มี นะครับ sweeper ก็ไม่มีนะครับ เราจัดนะไม่มีนะ มีแต่คุณครูมาเป็นพริตตี้ถือลูกโป่งร่วมในงานให้เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะครับ การถ่ายภาพ มี2อย่างคือถ่ายภาพนิ่ง กับถ่ายภาพ เคลื่อนไหว ก็ใช้คุณครูเราหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็เด็กอีก4คนใช้กล้องโปรนะครับกล้องธรรมดาทั่วไปแหละถ่ายรูปเก็บบรรยากาศวางตามจุด นะครับ เราไม่ได้แท็กกับไทยรัฐนะครับว่า พอไปแท็กปุ๊บเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายนะครับกับแพลตฟอร์มงานวิ่งนะครับที่ดังๆเราไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้แท็กไว้เพราะว่าไม่ค่าใช้จ่าย เราต้องการเอางบประมาณพวกนี้เนี่ยมาไว้ มาใส่ที่มาให้ได้โรงเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เลยเราไม่ได้ คือเราไม่ได้ ประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น ระดับที่เป็นเรียกว่าระดับ ที่เป็นเขา สามารถเข้าถึงได้ทั่วไปนะครับ ก็ใช้ของเราเอง นะครับนี่การจัดงานนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้ว การมาจัดงานก็ส่งหนังสือไปที่ ทำหนังสือในนามสมาคมแล้วก็ส่งไปที่ มูลนิธิศูนย์ร9แล้วเขาก็อนุมัติมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปจ่ายค่าสถานที่เขาเนี่ยนะครับหนึ่งงานเนี่ย1วันเนี่ยก็เขาคิด 10,000 บาทนะครับก็จะเป็น 10,000 บาท แล้วก็ประกันความเสียหายอีก 5,000 นะครับ ก็หลังจากนี้ยังไม่รับคืนเลยนะครับ ก็คือง่ายค่าสถานที่เนี่ย10,000นะครับ ประกันอีก 5,000 ความเสียหาย ก็มีอะไรเสียหายเขาก็คงจะคืนให้อีก 5,000 นะครับ นะแล้วก็การประกันสำหรับนักวิ่งเนี่ย เราก็ ในงานเนี้ยมันเด็กๆเนี่ยมีประกันหมู่อยู่แล้วเราเลยไม่ได้ทำนะครับโอเค ทีนี้นะครับการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ ประชาสัมพันธ์เนี่ยนี่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราทำหนังสือนะครับเป็นการภายในแล้วส่งไปตามห้องชั้นเรียนให้ครูตาม แล้วก็ส่งแบบตอบรับมาทุกคน เด็ก 4,000 กว่าคนเนี่ยก็แบ่งส่งแบบตอบรับมาทุกคน ใครไม่เข้าร่วมก็ติ๊กมา ใครจะร่วมบริจาคก็ติ๊กมา ใครจะสมัครก็ ลงรายละเอียด แล้วก็เราก็จ่าย bib จ่ายเสื้อนะครับ จ่าย bib หรือเบอร์วิ่ง จ่ายเสื้อแล้วก็นั่นไป นะครับ เออนี่ค่อนข้างละเอียดนะเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ การลงทะเบียนออนไลน์ เราก็เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะครับ ผ่านเว็บไซต์เป็นทำเป็น Google Form ลงไปในเว็บไซต์แล้วก็เว็บเพจของโรงเรียน ก็มีคนมาสมัครมา ส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองกับศิษย์เก่านะครับ สมัครมา 7 คนแค่นั้นเอง <laughs> ส่วนใหญ่เป็นภายในหมดเลยนะครับ กับหน้างาน หน้างานก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นเด็กในโรงเรียนนะครับ โอเคนะครับ เอาต่อไป ผู้สนับสนุนโรงเรียนเนี่ยได้มีร้านค้าที่เป็น contact กับโรงเรียนเนี่ยเรื่องส่งข้าวส่งไก่ส่งหมูส่งน้ำเนี่ยเราก็ขอสปอนเซอร์ ซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาก็ คงจะคิดลำบากคิดยากส่วนใหญ่ให้เป็นของมานะครับ มีเจ้าหนึ่งครับนะครับ ขอขอบคุณนะครับไก่ย่างอาดัมไก่ย่างอาดัมแถวบ้านย่านบางกะปิก็ ให้เงินมาโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับเยอะเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่อยากไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะครับ ก็ได้ค่าเช่าอ่ะนะครับได้ค่าเช่า เนาะนะครับได้ค่าเช่า เกณฑ์การเปิดรับสมัครนะครับโอเคก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ว่าเปิดรับสมัครเรารับสมัครยังไง แล้วคนที่เข้าร่วมในส่วนใหญ่เราจะเป็นเรื่องการภายในนะครับการภายใน งบสนับสนุนเนาะโอเคเอาไปผ่าน การดูแลเรื่องของเวลานะครับเมื่อกี้เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้จับเวลานะครับ เราจับเวลาจะใช้นาฬิกาของโรงเรียนที่เป็นนาฬิกา timer ปกติเนี่ยนะครับ วางข้างๆกับนั่นเลยนะครับ 3.5 ไม่ต้องจับจับเฉพาะ 5 กิโลกับ 10 กิโล เพราะว่า 5 กับ 10 เนี่ยเราปล่อยพร้อมกัน นะครับ ปล่อยตี เกือบเกือบ6โมงฮะ6โมงพอดีเราปล่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เราก็ทำพิธีเปิด แล้วถึงค่อยปล่อย 3.5 นะครับเราก็จะเข้ามาพร้อมกันประมาณ7โมงครึ่งเนี่ยนะครับ นักวิ่งก็เข้ามาครบแล้วนะครับมาครบแล้วนะครับ bib โอเคเมื่อกี้บอกไปแล้ว bib นะครับ เรามี organize ที่ทีม organize จัดแล้วโทรไปหาเขาแล้วเขาช่วยทำให้เร็วมาก 8 บาทนะครับ เสื้อ เสื้อบอกไปแล้วนะครับว่าเสื้อเราเตรียมการไว้แต่ 2 ปีครึ่งที่แล้ว แล้วก็ใช้เสื้อเดิมเป็นของ Grand Sport นะครับ แล้วก็มาสกรีนเอา นะครับ ต่อไป การทดสอบระยะวิ่งจุดเสี่ยงนี่อันนี้ในฐานะที่ผมเป็นหัวเรือหลักในการจัดการแข่งขันแล้วก็และเป็นนักวิ่งด้วยเนี่ยผมไปวิ่งเอง ตามระยะทางเลยนะครับ แล้วดูระยะเลย แล้วมันวางแผนว่าทำป้ายบอกระยะนะครับบอกระยะ 1 กิโล2 3 4 5นะครับ แล้วจุดทางแยกทำลูกศร แต่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ทางแยกมันเยอะต้องใช้คนเยอะ แต่เราใช้คนน้อยทำให้นักวิ่งหลงนะครับ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดของเรา เพราะของเราเองซึ่งจะต้องเปลี่ยนซึ่งหลังจากใกล้ๆหลังจากที่เขาวิ่งมาแล้วเนี่ยโอ้โหหลายๆคนเลยมา คอมเมนต์เราว่านะครับ จุดบอกเส้นทางไม่มีคนคอยบอก แต่ว่าเราทำแผนที่ไปให้แล้ว แต่ก็ อย่างว่านะครับ เวลาวิ่งเนี่ย เหมือนผมนะเวลาวิ่งวิ่งไปปุ๊บแล้วไม่เห็นคนเนี่ยมันก็ อาจจะเลี้ยวผิดได้นะครับผิดได้นะครับ การจัดงาน ก่อนงานวิ่งเราไม่มีนะครับ งานเอ็กซ์โปเราไม่มี อาจจะจัดงานก่อนรับ bib แต่เราแจก bib ตามห้องเรียนเพราะนี้งานเราไม่มีนะครับ การจัดการแข่งขัน Start Finish ทีมงานบอกแล้วเมื่อกี้นะครับ ว่านะครับ staff ทุกคนเนี่ย นักเรียนมาช่วยช่างตากล้องก็มาช่วยทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับคุณ ผู้ปกครองที่เป็นกรรมการสมาคมมาช่วยนะครับ staff จุดลงทะเบียน staff เส้นชัย ปล่อยตัว อาหาร น้ำ จุด checkpoint ถ่ายภาพ เราใช้บุคลากรในโรงเรียนกับทั้งหมดเลย รวมถึง การจัดตั้งเวทีเนี่ยเราก็ใช้ของโรงเรียนหมดเลยนะครับ ใช้ทีมงานคุณครูทีมงานของครูแล้วก็ใครนะ แล้วก็พนักงานนะครับหมดเลยนะครับ feedback โอ้ feedback เนี่ยตอนนี้ครับ <laughs> ถูกคอมเมนต์มาเรื่องของเส้นทางเยอะมาก <laughs> หลงกันเยอะเพราะมีคนบอกโอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือการวางแผนนะก็สรุปคร่าวๆว่า ถ้าจะเตรียมการวางแผนงานวิ่งจริงเนี่ยเขาบอกว่า หลักสำคัญเลยเนี่ยควรจะต้องเตรียมการอย่างน้อย1ปีประชาสัมพันธ์ก่อนล่วงหน้า1ปี แล้วก็เตรียมนะครับ ออกแบบเสื้อประชาสัมพันธ์เสื้อออกแบบเหรียญออกแบบหมายเลขวิ่งหรือ bib เนี่ยให้เรียบร้อยประชาสัมพันธ์เสร็จปุ๊บพอ ทั้งออนไลน์ทุกอย่างเตรียมหมด แล้วพอเขาสมัครปุ๊บเนี่ยเราสามารถส่งให้เขาได้เลย นับก่อนถึงวันงานสัก6เดือน แต่เนี่ยนะครับ เวลาการจัดการเนี่ยเรามีน้อยมาก เพราะเนี่ย ได้ระดับขนาดนี้เนี่ยผมถือว่าโอ้ค่อนข้างจะโอเคมากนะครับโอเคมากอ่ะก็แล้วแต่เป้าหมายของการจัดการแต่ละคนนะครับ บางคนจัดเพื่อหารายได้ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเข้า บริหารจัดการขององค์กรของท่าน หลายๆคนจัดเพื่อที่หารายได้ อย่างอื่นอาจเข้า คนจัดหรือบริษัทของตัวเองนั่นก็แล้วแต่เขาอาจจะหวังเรื่องผลกำไร แต่ทีเนี้ยนะครับ ก็หวังที่จะเอาเข้าโรงเรียนเพราะเนี่ย เราก็พยายามที่จะ save ทุกอย่างนะครับ save ทุกอย่างเพื่อที่ จะ เหลือรายได้จากการจัดการแข่งขันในการขายตัวให้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้า สู่เข้าบริหารจัดการโรงเรียนให้มากที่สุดนะครับ โอ้ประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน นะครับ โอ้ หนักเลยนะครับ2เดือนเนี่ยจัดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมหลับเพิ่งตื่นมาเนี่ย ตอนเที่ยงเมื่อกี้นะครับแล้วมานั่ง list ว่าแล้วควรพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า บอกแล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของ จัดงานวิ่งใช้เวลาเตรียมการ 2 เดือนนะครับ เป็นอย่างไร โอ้โห หนักนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มีใคร ถ้าใครต้องการที่จะสอบถาม ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ ประสบการณ์จัดการวิ่งตัวเอง 4 ครั้งแล้วนะครับ 4 ครั้งแล้ว เป็นการภายในนะ เราไม่ได้เอาเข้าที่เป็นระดับนั้นนะ โอเค อ่ะ ฝากติดตาม กดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ช่อง ไว้ในช่องผมนี่แหละ ช่อง SINGHA THE KOP channel นะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย อู้